ครับเรื่องนวัตกรรมการจัดการเกษตรเนี่ยมีความสำคัญมากๆนะครับโดยเฉพาะมหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีของเราเนี่ยเราก็เป็นกำลังจะเข้าไปสู่เรียกว่า Innovative University โดยเฉพาะทางด้านการเกษตรเนี่ยเราก็มีเครือข่ายนะครับสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาเนี่ยก็มีคณะเรียกนวัตกรรม การเกษตร ซึ่งสอนในระดับ ปวชนะครับที่มหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีได้ขณะเดียวกันเราก็มีเครือข่ายอื่นเราก็มีสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์นะครับซึ่งเขาก็มีคณะนวัตกรรมการจัดการเกษตรและขณะเดียวกันเราก็มีสถาบันการอาชีวศึกษาซึ่งก็สอนนักเรียนตั้งแต่ระดับปวช ปวส และก็ปริญญาตรีทางด้านเกษตรเลยนะครับเพราะฉะนั้นในสี่สถาบันเนี่ยเราก็ มาผนึกกำลังกันเพื่อจะสร้างนวัตกรรมการเกษตรให้ประเทศไทยเราเนี่ยเข้มแข็งนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรียกว่าพลิกโฉมการเกษตรของประเทศไทยได้อีกทางหนึ่งจะไปได้เร็วมากนะครับพอเราผนึกกำลังกันครับอันนี้ก็เชื่อมั่นว่าเราจะมีบุคลากรที่จะไป สร้างนวัตกรรมตั้งแต่ระดับ ไร่นา นะครับเรียกว่าต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำครบถ้วนครับครับสำหรับโดยเฉพาะเด็กที่โรงเรียนวังจันทร์เนี่ยเราก็จะมีความร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดกับมหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับโดยเฉพาะกับคณะเกษตรเเด็กเนี่ยจะได้องค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนวัตกรรมเป็นนวัตกรรมระดับสูงขึ้นเหมือนกับสร้างนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนร่วมกันด้วยคือทางมหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเนี่ยโดยเฉพาะคณะเกษตรเนี่ยจะมาช่วย จัดการเรียนการสอนด้วยอาจจะเรียนที่วังจันทร์อาจจะได้ไปสองวิชาหกหน่วยกิตนะฮะและต่อไปพอเข้าไปเรียนต่อที่คณะเกษตรที่ธัญบุรีเนี่ยเด็กสามารถจะจบสามปีครึ่งนะฮะเด็กก็จะได้มีเวลาไปทุ่มเทเรียนเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนวัตกรรมสร้างนวัตกรรมอื่นๆต่อไปอันนี้ผมเชื่อมั่นว่าเราจะร่วมกันตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับสำหรับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเนี่ยวันนี้เรามีความพร้อม ในระดับที่เราสามารถที่จะให้ทุนการศึกษา เราก็จะมีประเภทของทุนที่ว่าเออเขาเขาเรียนดีอันนี้ก็มีทุนนักเรียนที่ขัดสนก็มีทุนที่จะให้เด็กเขา เอ่อทำงานด้วยเรียนไปด้วยก็มีนะครับและที่สำคัญเนี่ยเด็กที่เรียนดีนี่แน่นอนเลยครับทางมหาวิทยาลัยเนี่ยเรามีโควต้าพิเศษสำหรับเด็กที่เรียนโปรแกรมเกษตรนวัตจากที่โรงเรียนวังจันทร์เนี่ยครับ